ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ เอฟซี ครับมาดูนี่ครับ มีหลายคนว่าโอ้ย ตั้งจันแต่เรามาจากไหนนะ ไปหลายยางมาหลายที่แต่ก็ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเจอจริงนะ แล้วไปดูหลังบ้านเต็มเลย อันนี้นอกจากหลังบ้านแล้วไม่พอนะยังมีโกดังอีก
ไอ้นี่แกะ
ได้เลยได้เลย
ฮะ
นะ
กัน
ครับผม
โลโก้โตโยต้าออกเอารถอีซูใส่
นี่แล้วเด้อ นี่ เอฟ ซี ครับนี่ช่างจันครับนี่ตัวนี้นะเราใช้ฝาโตโยต้าเดิมแค่เราเอาคำว่าตัวนี้แกะออกเฉยๆเนี่ยไขควงแบนแกะแล้วก็โลโก้อีซูแปะกาวสองหน้าแล้วก็ติดทับ แค่นั้นเองไม่ยาก อ่ะอันนี้คือเป็นแม็กแม็กใหม่ป้ายแดงเลยนะ
ใหม่ป้ายแดงไง
ใช่ครับไม่มีตำหนิเลยเห็นไหมเนี่ยสวยเลย แล้วก็จุ๊บลมตัวนี้ก็เป็นจุ๊บแท้นะ เนี่ยมันจะเหนียวครับ จุ๊บลมตัวนี้อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณห้าปี อ่ะ บางคนบอกว่าช่างเปลี่ยนแม็กใหม่ยางป้ายแดงต้องเปลี่ยนจุ๊บลมด้วยไหม เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ก็ของแท้มันมากับรถดีอยู่แล้ว
พอของแท้มาไม่ต้องไปเปลี่ยน
แล้วอยากจะได้ของ ตัวอื่นทำไมใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านี่อันนี้ก็ล้อแม็กนั่นเองครับพี่น้อง ข้างล่างนั่นก็ใช่นะมีอีก คือแม็กตัวนี้ของเราตอนนี้มีประมาณสี่สิบชุดมีไม่เยอะ เพราะว่า สั่งเข้าไปหนึ่งร้อยชุดได้มาแค่สี่สิบชุด ใครมาที่หลังก็อดเลยนะ ใส่อีซูซูได้ด้วยนะเนี่ย ใส่ได้ใส่อีซูได้เลย นะครับ แม็กตัวนี้มันเป็นแม็กแบบ เอางี้ป๋าเขาเรียกว่าสีอะไรครับ ตอบผมหน่อยสีบอลก็ไม่ใช่สีขาวก็ไม่ใช่สีอะไรครับ สีเงินเดี๋ยวผมเอาเหรียญบาทดูนะมันไม่เหมือนเงินอ่ะ มันไม่เหมือนสีเงิน
บอลก็ไม่ใช่
ดำไอ้บอลเทาออกเทาดูมันสะท้อนอ่ะ
อืม ดูมันสะท้อนอ่ะ
นี่นี่ นี่พอใส่แล้วเข้าไปแล้วเนี่ยมันเงาสะท้อนแสงเลย
นี่ใช่ใช่
นี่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 
มันเป็นสะท้อน
นี่ใส่เข้าไปแล้วสะท้อนแสงเนี่ยเลี่ยมเลยเนี่ย
ครับ
ช่วงช่วงมุมข้างล่างมันจะสะท้อนขึ้นมา
สองแสงอันนี้มันเป็นก้อนเงินถ้าอย่างนั้นอ่ะ
มันดูมันดูสว่างดูมีราศีเลยนะ
ครับใช่ใช่ใช่
ถ้าจะอย่างนั้นเหมือนก้อนเงินอ่ะ
โอ้
เหมือนบอลเงินน่ะ
ครับถ้าอย่างนี้เป็น
รถคันนี้ใส่ไปแล้วดูแบบดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนสีเทาเนี่ยเลยออก
อยู่ในร่มเป็นสีหนึ่ง
รถสิบกว่าปีเหมือนในรถ
ครับครับ
รถสิบกว่าปีเหมือนรถปีเดียว
เดี๋ยว ลูกพี่ ผมมองดูแล้วเนี่ยเหมือนคนละสีนะดูดิพออยู่ในร่มสีนี้
อ่า
พอโดนแดดอีกสีหนึ่ง
มันจะสว่าง
โอ้โหมันประกายเลยนะ
เป็นเงาเป็นเงา
มันเงาประกายเลยสวยมากเลย อันนี้ขอบสิบแปด ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ว่ากว้างเท่าไหร่นะอาจจะมีวิธีดู
ว่างไหม
อันนี้แม็กออฟเซ็ตสามสิบครับ อ่า ออฟสามสิบ made in Thailand นะครับ ขอบสิบแปดคูณเจ็ดนิ้วครึ่ง
โอ้เจ็ดนิ้วครึ่ง
เจ็ดนิ้วครึ่งนี่กำลังดี
เจ็ดนิ้วครึ่งกำลังดี
เจ็ดนิ้วครึ่งรัดด้วยยางสอง
สองหกห้า
หกห้าหกศูนย์สิบแปด
สองหกห้า หกศูนย์สิบแปด
นะครับแล้วก็ดูนี่นี่นี่วันเดือนปีผลิตแม็กนี่เห็นไหมเนี่ยสองศูนย์นี่ครับ
มาเลยไม่ไอ้แว่นมามาเลยมองเลย
อ๋อตอนนี้ไม่ต้องขึ้นหอย
นะ นี่เห็นไหมครับ
สองศูนย์
สองศูนย์สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งอ่ะ
เนียบเนียบ
เดือนสิบ
เดือนสิบครับ
มันเนียบเนียบอยู่เลยเนี่ยนะ
ของใหม่เลยอันนี้
ของใหม่เอี่ยมเลยนะ
นี่มันหมดแล้วหมดเลยนะเนี่ย
หมดเลย
มีเพื่อนบอกเพื่อนเมาโลด ก่อนที่มันจะหมดนะครับ โน่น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 โกดังที่เราเก็บไว้เนี่ยนะซูมภาพให้ดู
แต่ผมชอบล้อตัวนี้มากกว่าตัวของดีเจนเดอร์นะ
เออ
ผมว่าตัวนี้มันกำลังดีเราใช้อ่ะตอนนี้ยิ่งรถเราเก่าแล้วใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับกองนี่เลยครับ อันนี้คือยังเลยเป็นกองนะครับ
รถเรา เราใช้ตัวนี้ผมว่ามันกำลังดีแล้ว
เอฟซีบอกว่าอุ้ย มันจะทันหรือเปล่าเนาะ
อย่างหนึ่งล้อมันเหมือนล้อนอก
ผมว่าน่าจะอยู่ทุกสงกรานต์อย่างมั้งเนี่ย
มันเหมือนพวกเอ็กซิเลอร์มันจะเป็นล้อ silver มันไม่ได้เป็นสีเงินแบบนั้นมันไม่ใช่เป็นสีมีเนียม
สวยมากครับพี่น้องสวยมาก
มันเป็นสี silver สีแบบเคลือบลงมาอีกทีหนึ่ง
คนล้อตัวนี้ ข้างนอกไม่ค่อยจะมีขายนะ
ไม่ค่อยมี
ที่ไม่มีเพราะว่าช่างจันดึงมาหมดแล้ว
จะไปมีได้ไง
<laughs> ผมดึงมาจากสำนักงานใหญ่มาหมดเลย
ดึงสำนักงานใหญ่ยังไม่ได้ประกอบเลยนะบางชุดอ่ะ เนี่ยอย่างนี้แทบไม่มีรอยประกอบเลยเห็นไหม
ดึงออกมา
เนี่ยมันไม่ได้ประกอบนะเนี่ย